สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูสรุปบนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็มาสรุปบนกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เรามาดูเด่นบนเดินดีสี่สูตรชนแล้วมานะท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่งนะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสูตรสองเด่น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรสามก็เด่น หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สูตรสี่เด่น สาม สี่ ห้า หก นะครับก็เป็นสี่สูตรชนแล้วมาที่ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรเดิมของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูสูตร อีกสี่สูตรเด่นบนเดินดีสี่สูตรเก่านะท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งเด่นเก้า ศูนย์ สอง สูตรสองเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรสามเด่นสี่ เก้า สอง สาม สูตรสี่เด่นหนึ่ง สอง สาม ห้า นี่ก็เป็นสูตรเดิมเรานะครับสี่สูตรงวดที่ผ่านมานั้นหลุด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่หลุดนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าไม่หลุดซ้ำแน่นอน ยังไงก็ต้องมานะครับสูตรนี้จับตาดูให้ดีนะ เดี๋ยวผมเขียนให้นะครับสูตรที่ผ่านนะ ก็งวดก่อนผ่านหมดเลยนะครับสี่สูตรนี้นะ งวดนี้ผ่านมีหลุดตรงนี้ครับที่เหลือก็ผ่านหมดนะครับทีนี้เรามาดูอีกสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะเป็นเด่นบนเดินดีสามตัวสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่งเด่นศูนย์ หนึ่ง หก สูตรสองเด่นสอง ศูนย์ เจ็ดสูตรสามเด่นห้า หก เจ็ดสูตรสี่เด่นศูนย์ หนึ่ง หกท่านผู้ชม ทั้งสี่สูตรนี้ก็ ผ่านหมดเลยนะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับ สิบสองสูตรนั้นหลุดแค่งวดสูตรนี้สูตรเดียวและผมเชื่อว่างวดนี้น่าจะมา ท่านผู้ชมครับ สามตัวสี่สูตรนะเด่นเด่นบนเดินดีสามตัวสี่สูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะสูตรหนึ่งเป็นสูตรเดิมสูตรสองนี่ผมเพิ่มให้ใหม่มีสูตรเดียวที่ผมเพิ่มให้ใหม่ก็คือสูตรนี้แหละสูตรสองนะ สูตรสามสูตรสี่ก็เป็นสูตรเดิมผมปรับจากสี่ตัวเหลือสามตัวนะครับทั้งสองสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะสามกับสี่นะ ถือว่าเป็นสูตรเดิมนะครับแต่ปรับจากสี่ตัวเหลือแค่สามตัวนะครับ ทั้งหมดสิบสองสูตรท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันนะครับว่าชนตัวไหนท่านผู้ชมดูดิครับ ศูนย์นี่ชนถึงเจ็ดสูตรท่านผู้ชมชนศูนย์ถึงเจ็ดสูตรนะก็ ผมให้เด่นสิ เด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะเด่นสุดนะ รองหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ส่วนสองนี่ติดดับบนผมท่านผู้ชมนะ ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมนะ แต่ตามสูตรแล้วผมเชื่อว่า น่าจะเอาอยู่ท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเด่นที่สุดศูนย์ รองหนึ่งนะท่านผู้ชมนะศูนย์เด่นศูนย์รองหนึ่งนะศูนย์นี่ชนถึงเจ็ดสูตรนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับทั้งสิบสองสูตรนี่นะ ชนศูนย์เจ็ดสูตรชนหนึ่งหกสูตรท่านผู้ชมนะหนึ่งชนหกสูตรสองก็ชนหกสูตรแต่ว่ามันติด ดับผมติดทั้งดับทั้งเด่นแต่ว่าดับก็เยอะกว่านะครับนี่ก็สำหรับ เด่นบนเดินดีสิบสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูท่านผู้ชม <coughs> เด่นร้อยบนหกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะ สิบบนหกตัวนะครับ เด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้าท่านผู้ชม ก็เป็นสูตรเดิมอีกเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะส่วนหน่วยบนหกตัวนี่ผมเปลี่ยนอีกสูตรเก่าเหมือนกันแต่เปลี่ยนอีกสูตรที่เดิน เดิน สูตรสูตรก่อนที่เดินนะท่านผู้ชมนะสูตรที่ถูกนะก็คือสอง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์สูตรที่ผิดผมพักไว้ก่อนนะอีกสูตรหนึ่งนะเพราะว่างวดก่อนผมลงให้สองลงให้สองสูตรนะครับเอาสูตรที่ถูกมานะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูดับร้อยบนสี่สูตรท่านผู้ชมดับร้อยบนสี่สูตร ดับศูนย์ หนึ่ง สามงวดก่อนก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ดับสิบบนสี่สูตร ดับสามกับหกนะหกนี่ดับถึงสามสูตรเลยท่านผู้ชม แล้วก็ดับสิบบนขั้นเทพดับสี่กับหกนะสรุปนะครับดับสิบบนเนี่ยดับสาม สี่ หกท่านผู้ชมดับสาม สี่ หก ที่ผ่านมานั้นดับเอาอยู่หมดเลยนะครับทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยนะ ดับหน่วยบนสี่สูตรดับหนึ่ง สอง สาม ห้าท่านผู้ชมดับหนึ่ง สอง สาม ห้านี่ก็เป็น ดับร้อยดับสิบดับหน่วยนะท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมานี่ดับเอาอยู่หมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูดับบนท่านผู้ชม <coughs> ดับบนงวดนี้ผมให้สอง สาม ห้านะครับสามตัวนะดับสอง สาม ห้านะ งวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่หมดเลยนะดับสิบหน่วยผมให้ดับสี่กับแปดนะครับดับสี่กับแปดนะ ที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่หมดท่านผู้ชมทีนี้มาดูร้อยบนคู่ขี้สามสูตรท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่เข้า เข้าคู่นะท่านผู้ชมก็คือศูนย์นะเข้าศูนย์เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับงวดนี้ ร้อยบนคู่ขี้สามสูตร ขี้หนึ่งสูตรนะท่านผู้ชมนะเด่นขี้หนึ่งสูตรแล้วก็ เด่นคู่สองสูตรเพราะฉะนั้นนี่ผมก็ยังให้เครดิตที่เลขคู่นะท่านผู้ชมนะศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะท่านผู้ชมนะ คู่นะท่านผู้ชมนะงวดนี้หลักร้อยนี่ผมยังเชื่อว่าน่าจะเป็นคู่อยู่นะถามว่าคี่มีโอกาสมาไหมมีนะเพราะว่าเห็นไหมฮะคี่ก็หนึ่งสูตรแต่ว่าคู่จะ โอกาสเยอะกว่านะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นผมจะเลือก ผมจะเลือก ร้อยบนงวดนี้เป็นเลขคู่นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูสิบหน่วยบนชนสี่สูตรนะผมเพิ่มมาให้อีกสองสูตรนะท่านผู้ชมนะสูตรหนึ่งเด่นศูนย์ หก แปด สูตรสองเด่นศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะ สูตรสาม ศูนย์ ห้า หกสูตรสี่ หก แปด ศูนย์ สี่นะครับ ทั้งทั้งสี่สูตรนี่ผมเอามา ชนกันเลยนะท่านผู้ชมนะก็จับชนกันนะครับ ศูนย์กับหกนี่ชนถึงสี่สูตรเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะแล้วก็หก หก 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 ชนกันที่ศูนย์กับหกท่านผู้ชม สิบหน่วยบนสี่สูตรชนที่ศูนย์กับหกจับตาดูนะครับว่า จะมาไหมท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาจับคู่ท่านผู้ชมนะจับคู่นี่ผมก็ยังไม่จับนะมาตัดพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาตัดพร้อมๆกันเลยนะ ร้อยบนนะครับผมยึดเด่นร้อยสิบหน่วยนี่นะครับสาม สามหลักนี่นะครับ ทีนี้เรามาดูดับบนผมผมให้ดับสอง สาม ห้าท่านผู้ชมนี่ครับ ผมให้ดับสิบดับบนนะครับสอง สาม ห้าเรามาตัดกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ดับบนนี่ผมตัดดับบนก่อนนะครับ ตัดสอง สาม ห้าท่านผู้ชมผมตัดสอง สาม ห้า สอง สาม ห้าหลักหน่วย สอง สามมีสามไม่มีห้า ตัดไปแล้วนะท่านผู้ชมนะทีนี้เรามาดูเอาขอตัดสิบหน่วยก่อนก็แล้วกันสี่กับแปดนะท่านผู้ชมนะสี่กับแปดนะสิบหน่วยเนี่ยครับนี่นะครับผมขอตัดสี่ สี่กับแปดที่สิบหน่วยก่อนนะหลักสิบไม่มีสี่กับแปดเลยท่านผู้ชม หลักหน่วยมีไหมหลักหน่วยก็ผมตัดสี่นะครับแปดไม่มีท่านผู้ชม ทีนี้เรามาไล่ดูทีละหลักนะหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะดับหลักร้อยเอาดับไปตัดเลยศูนย์ หนึ่ง สามท่านผู้ชมศูนย์ หนึ่ง สามนะ ศูนย์มีไหมหลักร้อยไม่มีนะท่านผู้ชมนะงวดนี้หลักร้อยไม่มีศูนย์นะท่านผู้ชม หนึ่งมีไหมหนึ่งตัดเลยครับ หนึ่งก็ไม่มานะท่านผู้ชมนะ หนึ่ง สามมีไหมสามตัดไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเหลือหลักร้อยอยู่สี่กับหกนะ หลักร้อยเหลืออยู่สี่กับหกท่านผู้ชม หลักร้อยนี่เหลืออยู่สี่กับหกนะครับแค่สองตัวนะแล้วก็เป็นเลขคู่ด้วยนะท่านผู้ชมนะก็ตรงกับ เด่นร้อยบนคู่ขี้ของเรานะ ตรงกันเลยนะท่านผู้ชมนะตัดดับแล้วก็เหลือตรงกันก็ เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยท่านผู้ชมนะ <coughs> ทีนี้สิบเรามาดูหลักสิบนะสิบนี้ดับสาม สี่ หกท่านผู้ชมนะ สาม สามตัดไปแล้วสี่มีไหมสี่ไม่มีนะท่านผู้ชมนะหกก็ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเหลืออยู่ เก้า ศูนย์ หนึ่งท่านผู้ชม หลักสิบเหลืออยู่สามตัวท่านผู้ชมเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยท่านผู้ชมเอาดับหน่วยมาตัดหนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่งไม่มีสองตัดไปแล้ว สามก็ไม่มีห้าตัดไปแล้วท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเหลือ หลักหน่วยเหลืออยู่หก ศูนย์เฮ้ยหก เก้า ศูนย์ท่านผู้ชม ก็ถือว่าเหลือเยอะไหมเนี่ยท่านผู้ชมเหลือเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะ <coughs> เด่นร้อยท่านผู้ชมเหลือเด่นอยู่สี่กับหก หลักสิบเหลืออยู่เก้า ศูนย์ หนึ่ง หลักหน่วยเหลืออยู่หก เก้า ศูนย์ท่านผู้ชมทีนี้เรามาจับคู่กันเลยนะท่านผู้ชมนะ ร้อยเหลือสี่กับหกนะครับ ร้อยนี่เหลือสี่กับหก ร้อยนี่สี่กับหกนะครับ สิบนี่เก้า ศูนย์ หนึ่ง หน่วยหก เก้า ศูนย์นะท่านผู้ชมนะ ร้อยสี่กับหก สิบ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หน่วยหก เก้า ศูนย์นะ เนี่ยท่านผู้ชมร้อยสี่ หก สิบ เก้า ศูนย์ หนึ่งหน่วยก็หก เก้า ศูนย์นะครับ ก็มาจับคู่กันเลยนะท่านผู้ชมนะ เก้า หก เก้า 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 ศูนย์ท่านผู้ชม เก้า หก เก้า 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 ศูนย์นะครับศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ท่านผู้ชม เลขเบิ้ลเนี่ยท่านคิดว่ามันจะมาอยู่ไหมท่านผู้ชมเบิ้ลหามนี่ แม่ เก้าเก้าเนี่ยผมขออนุญาตตัดเลยนะท่านผู้ชมนะ ศูนย์ศูนย์ก็ขออนุญาตตัดนะครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะมาเบิ้ลหามเลยมั้งท่านผู้ชม หรือจะมาอยู่หกมาอีกแล้วท่านผู้ชม จริงๆหกนี่ติดดับก็เยอะนะท่านผู้ชมเด่นก็เยอะมันก็ชนดับนั่นแหละมันก็เลือกยากนะเก้าก็เหมือนกันนะจริงๆเก้าดับก็เยอะนะเด่นก็เยอะคือเด่นชนดับงวดนี้เป็นงวดที่ยากที่สุดเลยท่านผู้ชมผมบอกตรงเลยนะ เพราะเลขบางส่วนนี่ไปในทิศทางเดียวกันแต่อีกส่วนหนึ่งก็เลี้ยวขวาไปซะงั้นท่านผู้ชมแยกออกไปอีก มันก็เลยยากนิดนึงนะแต่เราก็ว่าตามสูตรนะ เหลืออยู่เก้าหก เก้าศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะท่านผู้ชมนะ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะเก้าเก้าผมตัดเลขเบิ้ลออกเลยนะครับกับศูนย์ศูนย์นะ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์นะท่านผู้ชม เอ่อ ก็เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เหลือเยอะเลยท่านผู้ชมเอาไงดี ก็ <coughs> ผมขอตัดอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมนะขออนุญาตตัดอีกตัวหนึ่งนะ หนึ่งศูนย์นะท่านใดที่ชอบท่านผู้ชมไม่ต้องตัดตามผมนะอันนี้ผม ตัดตามที่คาดว่าตามแนวทางของผมที่คาดว่าไม่น่าจะมานะเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์แล้วก็ หนึ่งศูนย์ผมก็ขออนุญาตตัดนะท่านผู้ชมนะ หนึ่งศูนย์ก็ขออนุญาตตัด เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ เหลืออยู่หกชุดนะท่านผู้ชมนะหนึ่งศูนย์นี่ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะมาท่านผู้ชมนะหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งไม่น่าจะมานะ เหลืออยู่เก้าหก เก้าศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้าโอเคท่านผู้ชมเหลืออยู่สาม สามชุดนะเดี๋ยวเด่นตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวทีนี้เรามาเอาหลักร้อยมาจับนะท่านผู้ชมนะ ก็เอาหลักร้อยมาจับเลยนะ ก็สี่เก้าหกนะครับ สี่ผมใช้สีน้ำเงินนะท่านผู้ชมนะจะได้ ดูง่ายๆนะครับ สี่เก้าหก สี่เก้าหก แล้วก็ สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าหก สี่เก้าศูนย์ หกเก้าหก หกเก้าหก หกเก้าศูนย์ หกเก้าหกกับหกเก้าศูนย์นะท่านผู้ชม แล้วก็สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เก้า หกศูนย์หกโอ้ เลขหามท่านผู้ชม หกศูนย์หก หกศูนย์เก้า นี่ก็กลับในตัวอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนี่หกเก้าศูนย์ หกศูนย์เก้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้า หกหนึ่งหก หกหนึ่งเก้า เนี่ยท่านผู้ชม สิบสองชุดเลยท่านผู้ชมเยอะมากนะถือว่า ถ้าแต่ก่อนในสำหรับผมไม่เยอะนะท่านผู้ชมแต่ก่อนผม แต่ก่อนผมซื้อเยอะแต่ก่อนน่ะ คือยี่สิบสามสิบชุดนู่นน่ะท่านผู้ชมแต่งวดปัจจุบันนี่ก็อย่างว่าแหละมัน มันถือว่าเยอะนะสิบกว่าชุดนี่ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็น สาม นะท่านผู้ชมไม่เยอะเลยนะโดยเฉพาะ ทั้งโต๊ดทั้งตรงนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะโต๊ดเนี่ยถือว่าสิบกว่าชุดนี่สบายๆเลยเพราะเขาขายรัฐบาลขายแค่ชุดละยี่สิบบาทเองนะ เนี่ยถ้าใครที่ซื้อ เอ็น สาม นะก็ ทั้งตรงและโต๊ดเนี่ยท่านผู้ชมตรงก็เอาทั้งหมดเลยนะสิบสองชุดนะท่านผู้ชมท่านใดที่ซื้อ เอ็น สาม นะท่านผู้ชม เอ็น สาม นี่หวยแบบใหม่นะท่านที่ยังไม่ทราบนะ เอ็น สาม ก็คือสลากและสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบใหม่ของรัฐบาลหรือที่รู้จักก็คือ หวยสามตัวรัฐบาลนั่นแหละท่านผู้ชมสองตัวสามตัวรัฐบาลนะเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มทดลองใช้เมื่อ งวดที่ผ่านมานี่นะครับไปจนถึงโน่นเมษาปีหกแปดก็ถึงจะเริ่มขายจริงๆนะครับอย่างเป็นทางการนะ จริงๆนี่สิบ อ่าเดี๋ยววกมา เอ็น สาม นิดนึงท่านผู้ชม สิบสองชุดนี่ซื้อ เอ็น สาม เฉพาะโต๊ดนี่ สิบสองชุดก็ สองร้อยกว่าบาทเองท่านผู้ชมนะชุดละยี่สิบนะครับสิบสองชุดก็สองร้อยสี่สิบบาทเอง นะ โต๊ดนะ ไม่เยอะเลยนะถ้าพูดถึง เอ็น สาม นะครับ ถ้าตรงก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมไม่ต้องกลับเลยเพราะว่ามันก็กลับอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยถ้าตรงๆก็ เหมือนกัน ถ้าตรงก็สองร้อยสี่สิบบาทก็ชุดละยี่สิบนะท่านผู้ชมโต๊ดก็ ดีไม่ดีถ้าเกิดมันเข้าทั้งตรงทั้งโต๊ดก็สองเด้งท่านผู้ชมนะ นี่เป็น เอ็น สาม ส่วนสองตัวนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลขล่างนู่นนะท่านผู้ชมนะอันนี้พูดถึงตรงกับโต๊ดสำหรับ เอ็น สาม นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าแต่ว่าท่านผู้ชมแต่ว่า ผมจะตัดนะท่านผู้ชมนะสำหรับ เด่นกับ ที่ที่จะตัดเนี่ย เอ็น สาม จบไปแล้วทีนี้ก็คือ เอ่อ เหลืองวดปกตินี่ของเราเนี่ยที่คำนวณกันเนี่ย ผมจะตัดนะผมเลขเบิ้ลเนี่ยผมตัดทิ้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมย้ำว่าท่านใดที่ไม่ชอบเลขเบิ้ลนะ ผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะมาเบิ้ลมาหามอีกอะท่านผู้ชมแต่หวยไทยนี่มันทำให้เห็นแล้วนะท่านผู้ชมสี่ห้างวดติดนี่เบิ้ลหามเลยนะแต่งวดนี้ผมเชื่อว่าไม่มาเบิ้ลไม่มาหามท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตตัด ตัดหามนะตัดหามเลยหามนี่ผมตัดหมดเลยนะ ตัดหามเนี่ยผมตัดหมดเลยท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุดท่านผู้ชมนะ ก็ สองตัวนะท่านผู้ชมนะเก้าหก เก้าศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้าท่านผู้ชม สำหรับสองตัวนะเดี๋ยวผมเขียนเดี๋ยวท่านบางตนจะจะงงอีกนะ เดี๋ยวเขียนสิบหน่วยนะครับนี่เป็นสิบหน่วยนะครับ สิบหน่วยนะอันนี้ร้อยสิบหน่วยนะครับ เดี๋ยวกลัวบางท่านงงอ่ะ นี่ สิบหน่วยเนี่ยนะครับสิบหน่วยนะเด่นเก้าหก เก้าศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ร้อยสิบหน่วยก็สี่เก้าหก สี่เก้าศูนย์แล้วก็หกเก้าศูนย์ สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เก้าแล้วก็หกศูนย์เก้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้าแล้วก็หกหนึ่งเก้านะท่านผู้ชมนะหกจะมาอีกไหมท่านผู้ชมก็หวยไทยนะไม่มีอะไรแน่นอนบอกไว้แค่นี้แหละนะเป็นไปได้หมดนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับเด่นใช่ไหมครับ เด่นนะผมให้เด่นนะครับ ผมให้เด่นที่ศูนย์หกนะท่านผู้ชมเด่นที่ ศูนย์หก ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะผมเน้นที่ศูนย์นะท่านผู้ชมนะศูนย์หก ศูนย์เก้าลองก็หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับ ที่เหลือก็กันเก้าหก เก้าศูนย์ไว้นะท่านผู้ชมนะ สี่ศูนย์หกนะแล้วก็สี่ศูนย์เก้านะท่านผู้ชมนะ คือทั้งหกทั้งเก้านี่ดับก็ดับกับเด่นพอๆกันเลยท่านผู้ชมงวดนี้ผมถือว่ายากนะไม่ง่ายนะ ทีนี้มันก็ทั้งดับทั้งเด่นชนกัน ไปหมดนะท่านผู้ชมผมก็ ว่าตามสูตรเลยนะครับก็ ทีนี้มันยังมีอีกนิดนึงท่านผู้ชมนะ เอ่อ ชอบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ถือว่า ชอบส่วนตัวนะผมเพิ่มให้อีกนะ อยู่ที่ท่านจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ท่านอันนี้เป็น ตัวเลขที่ชอบส่วนตัวผมนะท่านผู้ชมนะชอบส่วนตัวนะครับ ของผมเนี่ย ผมขอเพิ่มให้นะสองตัวนะชอบส่วนตัวนะครับ อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับชอบก็นำไปใช้ ไม่ชอบก็ผ่านนะหรือท่านจะยึดตามสูตรนี้เลยก็ได้อันนี้ส่วนตัวที่ผมเพิ่มให้นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ผมก็ชอบเนี่ยครับสามตัวก็สี่ศูนย์เจ็ด สองตัวก็ศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชมนะศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ สองชุดนี้นะจะกลับหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ก็ถ้ากลับก็ จะมั่นใจมากขึ้นนะแต่ถ้ามันเยอะอย่างนี้ก็ตรงๆก็ได้ท่านผู้ชมนะไปเน้นที่ เอ็น สาม ก็ได้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องตัดเลยนะถ้าเป็น เอ็น สาม นะย้ำนะ เอ็น สาม ทั้งตรงและโต๊ดนะไม่ต้องตัดนะครับ นะ ตัวนี้เพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกยังได้เลยท่านผู้ชม เอ็น สาม นะหวยรัฐบาลนะครับสามตัวสองตัวนะเน้นที่สามตัวโต๊ดนะผมเน้นนะสามตัวโต๊ดนะจริงๆ เอ็น สาม ผมก็ทำเสร็จแล้วแต่งวดที่ผ่านมาก็มันเลขเบิ้ลท่านผู้ชม นะศูนย์สี่ก็เข้าเต็มๆเลยนั่นแหละเหมือนกับงวดที่เราคำเราคำนวณปกตินะ นี่ทั้งหมดก็ เป็นสรุปบนงวดนี้นะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเรามาดูข้อมูลล่างกันนะครับสวัสดีครับ